พิเศษสุดๆสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพลวอีกแล้วนะคะ จากฝ่ายขายออนไลน์อีซูซุศาลาเชียงใหม่เนาะวันนี้แพลวจะพาไปดูรถหัวเดี่ยว 4 wheel เครื่อง 3,000 นะคะ ตามเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ระบบ Terrain Command สวิตช์เปลี่ยนการขับเคลื่อนจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อ และระบบ Electronic Diff Lock ช่วยล็อกเฟืองท้ายให้เครื่องยนต์ส่งกำลังไปยังล้อหลังทั้งซ้ายและขวาเท่ากัน
สำหรับเจ้าหัวเดี่ยว 4 wheel ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 675,000 บาทนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ออกรถเพียง 0 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเรามาได้เลยที่เพจฝ่ายขายออนไลน์อีซูซุศาลาเชียงใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแพลวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ